สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับดวงรายเดือน เดือนกรกฎาคม ราศีที่จะมาพูดในวันนี้คือราศีตุลนั่นเอง อ่ะก็ดูได้ทั้งแบบไทย สากล ลัคนา เอาที่ตรงกับพลังงานของเราเป็นหลักนะคะ ถ้าไม่ตรงขยับไปดูราศีข้างๆกันนะ มาชาวตุลค่ะในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ชาวตุลในเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เป็นเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามา แสดงว่าชาวตุลในเดือนนี้อาจจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาค่ะ มีข่าวดีบางอย่างเข้ามา หนึ่งเหรียญส่วนใหญ่คิดว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรือโอกาสเรื่องความมั่นคงบางอย่างแน่นอนนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของการงานการเรียน การงานการเรียนค่ะ ได้ไพ่สิบดาบ แปดเหรียญและ หกไม้ สิบดาบเนี่ยคงออกมาพูดในเรื่องของจุดจบ ในเรื่องของการงานบางคนคิดว่าน่าจะกำลังจะลาออกเร็วๆนี้ คือบางคนก็ลาออกกระทันหัน บางคนก็วางแผนมาแล้ว ซึ่ง ต้องบอกว่าการลาออกครั้งนี้เนี่ยอยากให้คิดให้ดี เพราะแปดเหรียญขึ้นมาค่ะ ไพ่ขึ้นว่าถ้าเกิดว่าเราลาออกมีโอกาสมากที่เราจะเสียดาย เออ จะรู้สึกอยากกลับไปทำงานที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นอาจจะเปลี่ยนนะคะ ถ้ารู้สึกลาออกหมดไฟหรือ toxic ในที่ทำงาน ลองลาพักร้อนไป refresh ตัวเองก่อนนะ อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องลาออก เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ลาออกแล้วเราจะเสียดายที่เดิม อืม แต่ถ้าใครที่จะยังไม่ลาออกในช่วงนี้ ต้องบอกว่าปัญหางานเก่าๆ หรือโปรเจกต์ต่างๆ ที่ที่มันกินเวลาค่อนข้างนาน หรือมันในอดีตที่ยังแก้ไม่เสร็จอะเดี๋ยวจะวนกลับมาให้ได้แก้ไขอีกครั้ง หรือก็จะได้รับโปรเจกต์ใหม่นี่แหละ แต่โปรเจกต์ใหญ่ไง แล้วค่อนข้างนาน ข้อดีคือเรารับผิดชอบได้ค่ะ มันไม่เกินฝีมือเรา แต่แค่ข้อเสียคือเราจะรู้สึกว่ามันนานจนมันอึดอัด มันน่าเบื่อเมื่อไหร่มันจะจบ อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ส่วนน้องๆในวัยเรียนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า บางคนอาจจะมีเรื่องการผิดหวัง เช่น อยากจะเข้าคณะนี้ สาขานี้ มหาลัยนี้ โรงเรียนนี้ แล้วผิดหวัง แต่ก็จะได้ที่ใหม่ที่ ต้องเรียกว่า คือเหมือนเราอาจจะไม่ได้อยากได้ที่นี่ หรือไม่ได้สนใจ แต่จริงๆที่เนี่ยดีนะ ก็คือจะให้ประสบการณ์เราได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมหรือเรื่องการเรียนก็ตามนะคะ ลองเปิดใจกับที่ใหม่ดู ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ อืม อ่ะมาดูในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยได้ไพ่เด็กดาบ Justice และอัศวินไม้ การเงินต้องบอกว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าเรารู้จักการใช้เงิน เรา manage เงินได้ค่อนข้างดีค่ะ ถึงเราจะอยากฟุ่มเฟือยอยากซื้อของอะไรก็ช่าง Justice ออกมาพูดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะใช้เหตุผลในการจับจ่ายใช้สอย หรือมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะทำให้สามารถประหยัดตังค์หรือต่อรองราคาได้ค่อนข้างมาก ดังนั้นการเงินในช่วงนี้ไม่มีปัญหานะคะ ก็เรียกได้ว่าบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะ อืมเลิศมาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภนะจ๊ะ ได้ไพ่ Judgment อัศวินไม้และ สี่ถ้วย มีเกณฑ์ได้โชคจาก ผู้ชาย อืม ต้องระบุเลยว่าเป็นเพศชาย คือได้โชคจากเพศชาย แต่ประเด็นคือสี่ถ้วยออกมาบอกว่า เลขที่เราว่าจะซื้อแล้วไม่ซื้อ เออ มันดันออก just เอ่อ Justice เนี่ย มาบวกกับสี่ถ้วยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการเสียดาย มันจะมีคำพูดอย่างนี้เกิดขึ้นในเรื่องการเสี่ยงโชคคือรู้งี้ เออ ดังนั้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ ถามว่ามีโชคไหมอะมี แต่เหมือนบุญมีแต่กรรมบัง เหมือนกับว่าเลขที่อยากซื้อหรือเลขที่จะซื้อแล้วไม่ซื้ออะมันดันออกอะไรแบบนี้นะ เออ ดังนั้นก็คิดว่าอยากให้ลองเล่นขำๆก็พอค่ะ อย่าเล่นอย่างจริงจัง เพราะดวงโชคลาภเราก็เรียกว่าไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่นะ อ่ะมาดูในเรื่องของความรัก คนมีคู่ ไม่สิต้องบอกว่าคนโสด เออ จะมาคนมีคู่ก่อนได้ไง คนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยได้ไพ่ The Magician The World The Hierophant อ่า คนโสดนะคะ ใครที่เป็นสายชอบชาวต่างชาติ เดือนนี้ได้แน่นอน สมหวังแน่นอน ใครที่ไปมูขอพรมา เดือนนี้ได้แน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าถึงคิวของเราแล้วนะคะ ที่จะมีโชคในเรื่องของความรัก คนนี้บอกเลยว่าเน้นมากว่าเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลกัน ต้องมีการเดินทางมาเจอกัน หรือคุยกันในโลกออนไลน์เป็นหลัก แต่บอกเลยว่าเขาตรงปกเขาดีมาก คือถ้าเราเจอเขาเราจะแบบว่าเต็มสิบไม่หักคนนี้คือยังไงฉันก็ต้องได้ อืม ระวังความหลงมากเกินไปก็ดีค่ะ คนนี้เขาดีจริง แต่อยากให้ดูเขาในระยะยาว ถ้าเราเจอคนนี้ในเดือนกรกฎานี้ และยังคุยกันสานต่อความสัมพันธ์กันไปได้ถึงสิ้นปี เรียกได้ว่าคนนี้แหละ เออ แน่นอนคู่ชีวิต คู่แท้ฟ้าส่งมา แต่มันต้องเป็นการคุยที่ไม่แชทหนักขวาหรือไม่ toxic นะ เออ ต้องบอกไว้ก่อนเลย อืม ถ้าแบบคุยคุยแล้วมาแล้วหาย หรือทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ย อันนี้ไม่นับแล้วนะจ๊ะ อืม อ่ามาดูในเรื่องของ คนคุยไม่ชัดเจน คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ Chariot ราชินีไม้และแปดถ้วย ต้องบอกว่าคนคุยไม่ชัดเจนเนี่ยมีเกณฑ์ค่อนข้างมากเลยค่ะ ที่ ใครอยู่ไกลกันจะได้เดินทางมาเจอกันเดือนนี้แหละ แต่เด่นมากคือเราเป็นคนเดินทางไปหาเขา เออเราไปหรือเขาอาจจะแบบมาสิเดี๋ยวออกค่าตั๋วให้อะไรแบบนี้ค่ะ คนที่อยู่ไกลกันจะมีเกณฑ์ได้เดินทางมาเจอกัน คนที่คุยกันแต่ก็แบบมามาหายหายหรือมีแฟนที่ทำอาชีพที่แบบ การติดต่อได้ค่อนข้างยาก อาจจะแบบทำงานอยู่บนเรือ เป็นนักบงนักบินหรืออะไรก็ช่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อนะ ถ้าหลังจากที่เขาหายไปนานในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อืม อ่ามาดูในเรื่องของคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ย ได้ The Fool ห้าไม้และสองไม้ คนมีคู่นะคะ ใครที่แต่งงานแล้วและมีความสัมพันธ์อย่างมั่นคง ถ้าวางแผนจะมีลูกในช่วงนี้ จริงๆอยากให้เลื่อนไปก่อน ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเท่าไหร่นะคะ มัน มันอาจจะมีความไม่พร้อมหลายอย่างด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน ก็คิดว่าช่วงนี้ก็ป้องกันให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้ อันนี้ต้องระวัง แล้วก็ นอกจากเรื่องนี้ที่จะเตือนคือระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็คืออาจจะมีใครสักคนที่นิสัยเด็กทำตัวเด็กเอาแต่ใจมากเกินไป หรือทั้งสองฝ่ายติดอยู่ในความคิดของตัวเองว่าฉันถูกแล้วไม่ปรับเข้าหากัน มันมีเกณฑ์ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ อืม อ่ะก่อนจากค่ะ เรามาดูไพ่อาหารนำโชค อาหารนำโชคค่ะ กินอะไรดีนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ อาหารนำโชคอย่างแรกนะคะ คือโดนัทค่ะ เป็นโดนัทที่มีสีขาวเป็นองค์ประกอบหลัก ต่อไปเป็นไก่งวง ไก่งวง ไก่ย่าง ไก่อบ ได้หมดนะ คือ คือก็เป็นไก่อะแล้วก็เป็นการอบ การนึ่งมากกว่าการทอด และสุดท้ายค่ะ ก็คือชานม เป็นชานมแบบร้อน ชานมชาซองก็ได้ค่ะ แต่ว่าเน้นเป็นแบบร้อนนะคะ นี่ก็คือของนำโชค อาหารนำโชคในเดือนนี้นะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงเดือนกรกฎาคม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจเป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะ แล้วเราเจอกันใหม่จ้า